เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะจากผม Gtm Gamer ในเกม Roblox มัน Shindo นะก็มีน้องคนหนึ่งนะให้ผมมาสุ่ม เกณฑ์ใครให้นะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าผม จะได้กินใครดีๆให้น้องไหม ตอนแรกน้องมีสี่สิบสี่ sub สามร้อยสี่สิบสี่ spin นะผมสุ่มได้นี่มา มันคืออะไรผมยังไม่รู้เลยนะอาตรง <coughs> มันคืออะไรผมยังไม่รู้เลยนะ คือไม่รู้ว่าดีไหมแต่น้องบอกว่าน้องอยากได้แสงกับงูเห่า ซึ่ง ตัวอัตรา drop อัตรา drop ของแสงนะฮะ ซึ่งมีอยู่ที่ งูเห่าอะไรวะอันนี้เหรอ มันมีสองอันเนี่ยหนึ่งร้อยทับ มันมีสองอันนะ คืออันสีเขียวแล้วก็อันสีขาวไม่รู้ว่าน้องอยากได้อันไหนแต่ สิ่งที่น้องอยากได้ถึงเลยคือแสงน้องบอกอยากได้แสง เชี่ยน้องมีธาตุหยินด้วยว่ะ ไอ้ยะ ที่ไม่ ดีนะเนี่ย อันจริงน้องซื้อรหัสมานะ อย่าไปยุ่งกับอันนี้เลยงั้นสุ่มเลยนะ น้องบอกน้องไม่มีที่เปลี่ยนกันใครแต่น้องบอกว่าน้องอยากได้ตามพี่ก็จะปรารถนาให้น้องเองนะโดยการพี่จะสุ่มให้น้องให้ได้เลย สุ่มไป น้องบอกอยากได้แสงกับงูเห่า ดวงกูจะมีให้น้องมั้ยเนี่ยขนาดสุ่มรหัสตัวเองยังไม่ดีเลย ธรรมศาอะไรจะเป็นรหัสคนอื่น แต่อันอันนั้นเมื่อกี้ก็ดีนะฟังนะก่อนที่จะสุ่มอะ โอ้โหเห็นแล้วชื่นใจชื่นใจ หยุดอ๋อถ้างูขาวหยุดเมื่อกี้นะไม่ต้องสุ่มฝั่งนี้สุ่มฝั่งนี้เลย ดวงมันจะมีให้ไหมนะสำหรับ การสุ่ม รหัสคนอื่นที่ไม่ใช่ของกูนะครับ เมื่อกี้ก็โผล่มาอีกนะ สามร้อยกว่าสปินของน้องเขาจะได้อะไรหรือไม่ มารอดูกันเลยครับผม จะไม่มี เร่งใดๆนะตามเวรตามกรรมไปเลยครับผมดูกันยาวๆ อาจจะเงียบๆนะไม่รู้จะพูดอะไร ปวดหัวจริงมันไม่อยู่ฝั่งเดียวกันมันอยู่คนละฝั่งมันต้องหันซ้ายหันขวาดู อันนี้ไม่ต้องอะไรหรอกครับ ออกอยู่แล้วไอ้พวกนี้ เป็นเวลาที่ ไม่รู้อะไรเกิดจุด อุ้ยเมื่อกี้โผล่มาแล้วนะ แสง ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ หนึ่งทับ ร้อยแปดสิบ กับหนึ่งทับสองร้อยใช่ปะ คงได้แหละหนู ก็ตามเวรตามงานไปนะ พยายาม เอาดวงของพี่คนนี้ ทำให้น้องได้สิ่งที่น้องปรารถนา คงยาก ดูดิ ขนาดลาดวิ่งยังไม่ได้เลย สองร้อยกว่าสปินเนี่ย ลาดน้องเขาจะได้อะไรเนี่ย มาเราชมดู โอ้ โห ไม่รู้ว่างูเห่าน้องนี่หมายถึงงูสีอะไรนะ สีขาวหรือสีเขียวไง เพราะว่าให้มันได้อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งก็ยังดีนะ ให้ได้งูอันหนึ่งก็ดี ก็ดีไป หรือว่าดวง ดวงดี ถ้าได้นะ ลุ้นเลย โคตรลุ้นเลย ไม่ใช่ลาดตัวเองนะโคตรลุ้น อืม โอ้โห อันเดียวกันเลย โอ้โห ล็อกปะเนี่ย ล็อกปะเนี่ย เฮ้ย ได้เน็ตวงแหวนมาของใครไม่รู้เนี่ย เป็นอิทาจิป่ะ น่าจะของอิทาจินะ ไม่รู้น้อง ผมบอกน้องอยากได้แสงกับงูเห่า พี่ก็ ของดีออก พี่ก็ไม่รู้แล้ว ลำบากกูอีก เนี่ยน้องบอกว่าเนี่ยนะ เดี๋ยวไปเปิดอ่านอ่านให้ฟังว่าน้องบอกว่าอะไร บอกพี่ครับสุ่มเล่นให้ผมหน่อย อยากได้แสงกับงู <laughs> มีสามร้อยสปินมีสามร้อยสปินบวก คือมีสามร้อยกว่าสปินนะ ผมก็เลยว่าดวงพี่ไม่ดีนะไม่รู้จะได้หรือเปล่า ไม่เป็นไรสุ่มให้ผมหน่อยน้องบอก ก็ อ่าน้องขอพี่ก็สุ่มให้ คือหันซ้ายหันขวาดู มันไม่อยู่ฝั่งเดียวกันเนาะ เดี๋ยวสุ่มสปินเสร็จเดี๋ยวพาไปดูของข้างในด้วยว่ารหัสน้องมีอะไรบ้าง เห็นมีสิบหางด้วยนี่ตอนเล่นตอนผมฟาร์มใน stream อะ เมื่อวานตอนผมฟาร์มเห็นน้องใช้สิบหางด้วยนี่ โอ้โห มาตึมของดีจัดจัด โอ้โหถ้าได้ ถ้าได้เลนงู มันมันคืออะไรวะไอ้สีม่วงเนี่ย เลนโกคูปะเลนโกคูเออเลน เลนโกคูน่าจะใช่ คิดงั้นนะ เทนโกคูเลนจิกิ เรื่องของเลนจิกิอะ <coughs> อุ๊ย ไอ้สีขาวเมื่อกี้หยุดนะมึง เราจะลุ้นไปด้วยกันนะว่า สามร้อยสปินน้องจะได้อะไร อืม อืม เปอร์เซ็นต์สูงไม่มาเลยนะ หยุด มาหลอกแล้วก็ไป เธอมาหลอกให้รัก แล้วเธอก็ไป รถก็ผ่านหน้าบ้านแล้วเกิน เนี่ยมาหลอกมาหลอกตาแล้วอ้าว ของดีมาอีกแล้วนะ ผมสุ่มได้ของดีสามอันกับรหัสคนอื่น แต่รหัสตัวเองสามร้อยกว่าสปินไม่ได้เฮียอะไรเลย ชิบหาย เอาว่าตามที่น้องปรารถนานะ ก็ จะพยายาม เอาดวงทั้งหมดมาลงให้น้องได้นะครับ นะ กูต้องหันหน้าซ้ายขวาซ้ายขวาคอเคล็ดพอดีดูทรง ลืมถ่ายให้น้องดู ไปหา อืม อันนี้ดูการเดินไปสักโกรักข้าวลงลงพื้นดิน อะไรเนี่ย เอ่ออันมันม้วนสีส้มมันคืออะไร หนึ่งนะ ขอเสียเวลานิดนึงกับการสุ่มสปินนะฮะ งงอยู่ โอ้เห็นอัตรา drop แล้วกูซื่นใจว่ะ ที่หนึ่งอะที่หนึ่งไม่มีอะไรออกอะช่วงเนี้ยอะไรเกิดวะ <coughs> ตีหนึ่งในเกมนะ เวลาจริงก็ประมาณเที่ยงคืนนะ โอ้ไม่หยุดละ หยุดสิ หยุดอันดีๆอ่ะใช่ปะโถชีวิต ตลาดแปดสิบออกงูนี่คือ สุ่มฝั่งเดียวแล้วนะ ที่ไม่ได้ยินเสียงเกมว่าผมไม่ได้เปิดนะ เพราะมันรู้สึกน่ารำคาญมากเวลาฟาร์ม เอฟเฟกต์ตีรวมกันทีสนั่นหู ครับ ก็เลยไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์ไว้นะ ต้องหันซ้ายขวา เอามาแล้ว อ่านฝั่งนี้การันตี อันนี้การันตี การันตี การันตีหยุด การันตี การันตี ก็ อะไรเนี่ย อ๋อ เออผมพลาดหรือเปล่า คือการันตีผมก็กดเผลอสุ่มเนาะ อะไรหยุดดิ หยุดหยุด เหี้ยสองอัน ไอ้ตัดเอ้ยเกือบได้อยู่แล้ว ออกยากเหมือนกันนะ อืมโอ้ คือพอถึง ผมผมน่าจะพลาดผิดพลาดทางเทคนิคจังหน่อย หยุด หยุดสักอันนึงก็ได้ ไอสัตว์อันเดียวกันเลยจิบหาย โถชีวิต อะไรวะเนี่ย ดีๆทั้งนั้น อยากจะด่านะไอ้พวกสันดานเหี้ยเนี่ย เป็นเหี้ยอะไรแบบขับรถดังนอกดังๆมาผ่านหน้าบ้านนะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ โอ้โห ช่วงท้ายการสุ่มสปินเสร็จแต่จะพาดูนะว่ารหัสน้องมีอะไรบ้าง แต่ก็ต้องบอกว่าน้องยังไม่เติม อ่าที่เปลี่ยนเกณฑ์ใครแต่ถ้าน้องเติม ก็น่าจะมีเกณฑ์ใครดีๆให้น้องเล่นนะฮะสำหรับ ที่ไม่ได้อะไรนะนะ เกณฑ์ใครงูฮะ ก็สีชมพูมาสองอันเลย อืมถ้าได้เกณฑ์ไข่งู ถ้าไม่ได้เกณฑ์ไข่งูกับเกณฑ์ไข่แสงก็ ก็มีเกณฑ์ไข่ดีๆให้น้องเล่นนะ อ่ะน้องซื้อเปลี่ยนนะ อืม อ้าวแดนเดียวกันเลย ของมินาโตะ มินาโตะ ไอ้อันเมื่อกี้มันกิน เอ็ม ดี น้อยนะ ใครสุ่มได้ก็ก็ดีนะ อ่าดี กิน เอ็ม ดี น้อยมากแถมสแต็กสแต็กถุย สแต็กบวกเยอะด้วยครับ ก็ลองลองดูเนาะ สำหรับคนที่ชอบ นะสำหรับคนที่ไม่ชอบผมไม่บังคับ แต่ผมแนะนำไม่ใช่ว่ามันดี มันกิน เอ็ม ดี น้อย ผมชอบ หยุด หยุด หยุดจริงไหมล่ะนี่หยุด นั่นแหละ ก็สำหรับคนที่ อยาก เล่นสาย เอ็ม ดี น้อยๆ แต่สแต็กเยอะ ก็แนะนำนะฮะ แล้วก็อย่าถามหา ไอ ดี ผมแล้ว ไอ ดี ผมไม่มีอะไรดี นะฮะ ไอ ดี สำหรับ ไอ ดี ผมนี่ก็เพิ่งปั้น เพิ่งหาของเป็น พูดอย่างนี้ดีกว่า อืม ที่มีน้องๆที่เล่นดีอยู่ใน stream มาให้ความรู้ นะฮะ ว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีบ้าง ก็ อืมก็วิธีหาสัตว์หางอันนู้นนี่ผมว่าหาเป็น ซึ่งวันนี้ก็ได้แจกเจ็ดหางกับแปดหางไปนะ ก็เหลือแค่ว่า ตอน ถ้ามาเร็วกว่าน่าจะได้สักเก้าหางอะเนาะหยุด หยุด อะไรเนี่ย เอ่อ ผมขอหาความรู้นิดนึงเนี่ยสำหรับ ไอ้เนี่ยไอ้เกณฑ์ไข่เมื่อกี้คือเกณฑ์ไข่อะไร เนี่ยเราสุ่มรหัสคนอื่นได้ของดีนะไอ้เหี้ยสุ่มรหัสตัวเองไม่เคยของดีโผล่นะ เรื่องของโคนันเอ้ยกินไข่ของโคนัน อืมอืมอืม สุ่มต่อไม่รอแล้วนะ ไม่รู้ว่าของโคนันดีหรือเปล่ากระดาษอะ เห็นได้สิ่งที่มัน drop ยากๆเหมือนเรามาลุ้นกับดวงคนดวงต้อยต่ำแบบนี้ ก็เห็นของดีโผล่มาสามสี่ชิ้นแล้วแหละสามชิ้นละ อืมก็ยังมีให้น้องสับเปลี่ยนได้เล่นนะอืม ก็ยังได้เล่นอยู่ มีของให้เล่นอยู่พูดอย่างนี้ดีกว่า ใช่ใช่ โอ้ โอ้โห โอ้โหเลยอะ โชะโชะหยุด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  ไม่หยุดละแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าจะเอาน้องเดี๋ยวถ้าได้สีเขียวก็ก็อย่าว่าพี่เยอะเออ แต่ถ้าไม่ได้อะไรเลยก็ก็อย่าว่าพี่เหมือนกันนะน้องให้พี่สุ่มให้ แช่งมันได้ไหมอ่ะ เออแช่งแช่งมันได้ไหมทุกคน แบบมันไส้มันนะ ไม่ควรไม่ควร ไม่ควรขับผ่านหน้าบ้านผมช่วงตีหนึ่งถึงเที่ยงคืนเป็นอย่างยิ่ง ไม่ควรนะครับ ไอ้พวกโง่ อุ๊ยไม่ได้พูดอะไรนะ บอกเอ้ยอาจจะไม่เออแล้วแล้วทำไมแล้วทำไมเออก็เงินเขา ก็เรื่องของเงินเขาสิแต่มันบ้านกู มันคือที่ส่วนรวม ไม่ใช่ที่ของมึง นะครับ มันได้ยากขนาดไหนวันนี้อ่ะ โอ้สามสิบนาทีก็ไม่เสร็จยี่สิบนาทีแล้ว หยุด อ้าว ได้แล้ว ได้แล้ว เอ้า เฮ้ย วัด วัด ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วหนึ่งอัน ได้แล้วนะครับสำหรับแสงได้แล้ว เหลือ เหลืองู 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 อ่าสุ่มไป สุ่มข้างเดียวเลยตอนนี้โอ้โห มาว่ะ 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 กำลังบ่นเลยตัวเองดวงเหี้ย มาว่ะทุกคน ทำไมไอดีคนอื่นเขาได้กัน ทำไมไอดีกูไม่โผล่เลยล่ะ ไอ้จัดอืม อืม แล้วนึงนะ น้องเขาทักมา เมื่อกี้ส่งรูปให้น้องดู ได้เฉย ได้เฉยโอ้ยอ่านะ เอามา การันตีอีกรอบ ถ้าไม่ได้การันตีอีกรอบนึงเดี๋ยวผมปิดคลิปแล้ว เอ้ย เดี๋ยวก่อนปิดคลิปเดี๋ยว เดี๋ยวพาดูไอดีน้องด้วย เอาวะทำไมดวงกูมายังงี้ มาถึงไอดีคนอื่นนะนะ อ้าว เอาไป เดเนต เนตเดเนตสีขาวเฉยไม่ถึงสีทองด้วย อ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมพอแล้วนะเดี๋ยวผมพอแล้วสุ่มสามไปกี่สปินเนี่ย น้องมี น้องมีสามร้อยสี่สามตอนเมื่อกี้น้องมีสาม สามร้อยสี่สี่สปินใช่ไหม อ้าวเฮียผิด อ่ะลูกสุ่มไป อ่าร้อยสี่สิบเก้าสปินนะฮะได้มา <coughs> ธาตุแสงแล้วก็เนตรสีขาว อ่ามาดูกัน ว่าเนตรสีขาวอันทองเนี่ยมันอัตรา drop เท่าไหร่ นะฮะ drop เท่าไหร่วะ อันไหนวะเนี่ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน อืมไหนเอ่ย อ่าสองร้อยทับสองร้อยนะฮะ โอเค พอละ อ่ะเรามายุ่งกับตัวละครของน้องอ่ะ อ่ะเดี๋ยวพาเข้าไปดูตัวน้องว่าเป็นอย่างไร มีอะไรบ้าง สำหรับที่สุ่มให้น้องเมื่อกี้ได้ไป นะฮะ ช้าๆหน่อยนะ เดี๋ยวดู ไอดีน้องโหดแค่ไหน มาดูกัน อะไรเนี่ย โอ้มีอะไรคูณสองด้วย อ่ะมี โอ้โห นี่นะฮะ แม็กหก นะฮะสำหรับ ไอ ดี น้องเขา มีเกณฑ์ไข่มีธาตุแสง ธาตุธาตุธาตุแสงถุย มีธาตุไอ้นี่ผู้ผิดอ่า ธาตุหยินหยินหรืออย่างวะเออไม่หยินก็อย่างสักอันนี่แหละ แล้วก็สายฟ้าม่วงอันนี้ผมก็มีนะ อ่าแต่สิ่งที่น้องเขาอยากได้คือนี่ครับผม แสงได้แล้ว เนตรวงแหวน เนตรวงแหวนก็ส้นตีนและเนตร สีขาวเออมามาดูพามาดู อ่าของที่ได้นะที่จำได้เลย มีอันนี้อันอ่าโอ้เห็นอยู่แล้วเนี่ยหนึ่งเนี่ยอันนี้อันนี้ด้วยหนึ่ง มีอะไรบ้างอันนี้คือน้องเขาน่าจะได้อยู่แล้วนะ ไม่เกี่ยวกับผม มีอ๋อนี่น้องเขามีอยู่แล้ว มี เอ่อ อันไหนวะ ไม่ใช่อันนี้เหรอ เอ่อ อันนี้น้องนี่ก็มีอยู่แล้วอันนี้โอ้โห นี่ เอ่อมีเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ๋อธาตุหยางอะ เนี่ยแน่มีอันเนี้ยครับ มีอยู่แล้วด้วยโอ้โห อันนี้ก็มีอยู่แล้วอ๋ออันนี้แล้วอันนี้อ่ะ แล้วก็อันนี้อันนี้น้องมีอยู่แล้วแล้วก็อันนั้นมีโอ้โห เรื่องของดีเยอะนะ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับสัตว์หางมาดูกันมีอะไรบ้าง มี เก้าหางกับสิบหางเก้าหางหรือสองพัน โอ้โห ไอ้เหี้ยเห็นแล้วกูชื่นใจเอาอันนี้จะเพิ่งได้ปะ ไหนๆขอดูหน่อยสัตว์หางเก้าหาง ขอรีวิวหน่อย โอ๊ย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 อะไรเนี่ย อ่า อ่าฮ่า โอ้ไม่ให้แปลงร่างต่อเลยวะ ตีกูยับเลย โอ้ย อะไรครับตี้อ่ะ อุ้ยอุ้ยจะตาย โอ้ย พีพีได้โง่เข่ามาก เดี๋ยวนึงจีไม่ได้จัดเซตอะไรเลยเนี่ย แค่จะมารีวิวเล็กๆน้อยๆอยู่ก็ได้พีพี มาดิ อยู่ไหนอะ ผมอยากดู stack เฉยๆนะ stack ก็เท่าพอๆกันนี่หว่า เดี๋ยววะ เดี๋ยววะ โอ้โอ้โหยับยับบอกเลยยับบอกเลยยับไอ้ชัดยับ โอ้ย โอ้โห โหเล่นกูบักเลย ไอ้ชะ มีกี่ปุ่มวะเนี่ย มีเจ็ด อันนี้แปด แปด ล่างเสียนหกวิธี เป็นไงวะ ตียูก่อนไม่ใช่เหรอ หืมหืม หืมเฮ้ย พอดีกว่า บินได้ไหม จำได้บินได้โอเค คือไม่กิน stamina บินได้เรื่อยๆด้วย อ่ะ ทำลาดโทษโทษเขาเสียหมดเลยกู อย่า อ่ะให้น้องมาจัดเองนะน้อง skill น้องใช้ยังไงน้องมาจัดเองพี่ไม่รู้เหมือนกันพี่จะจัดให้ก็ไม่ได้ เราจะไม่ยุ่งกับ skill น้องนะ เดี๋ยวน้องใช้อันนี้อ่ะพี่จัดให้ สามสิบนาทีวะบ้าบอ เอาละครับก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยจ้ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย บาย บ๊ายบาย